มาถักผมเปียกันค่ะคุณเพื่อนๆ อันนี้เซรั่มบำรุงผมนะคะ ใส่ผมก่อน เพื่อให้มันเรียบมันฟูอยู่ กลิ่นหอมมากๆนะคะ นานเห็นไหม ทันตาเห็นไหม กลิ่นหอมมากๆนะคะคุณเพื่อนๆ ไม่เหนียวนะคะ ใส่ผมแล้ว ผมเราจะนุ่มมากๆ มีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าทำมาจาก ใบมะกรูดนะคะ จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ อันนี้จะใช้เป็นประจำค่ะ ใช้หลายปีแล้ว ของดีต้องบอกต่อ แล้วก็ทำแบบนี้ แบ่งเป็น3อันนะคะคุณเพื่อนๆ 1 2 3 เอาข้างในสุดขึ้นไปข้างบน นี่ เคยเปียแต่แบบนี้แล้ว มันก็ <laughs> ชินเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเปียง่าย ถ้าให้ทำทรงอื่นนะ ทรงแปลกๆ มันต้องทำบ่อยๆนะ ถึงจะ ชำนาญ ถึงจะง่าย แต่ทรงนี้มันง่ายสุด แล้วก็เก็บผมได้เรียบด้วยค่ะ ก็เลยทำแต่ทรงนี้ จุดประสงค์แค่ไม่อยากให้ผม หล่นลงมาลุยไล่เฉยๆ แค่อยากเก็บผมให้เนียบค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ เก็บหมดแล้วฝั่งนี้ก็ ถักลงมาเรื่อยๆ นะคะ แล้วแต่คุณเพื่อนๆอยากได้ ตรงปลายมันเหลือเยอะเหลือน้อยนะคะ ส่วนตัวเองก็ จะให้มันเหลือน้อยที่สุด ก็อยากจะเก็บทรงผมไว้นะคะ หมายถึงว่า ไม่อยากให้มัน รุงรังก็จะรัด แค่ปลายผมซะ เก็บซะให้มันหมดเลย นี่ อันนี้ก็จัดแต่งได้ละ ข้างนี้ก็จัดต่อค่ะก็ ฝีมือ บ๊ายบาย